ได้แล้วเนาะเรียบร้อยนะครับต่อมาเรามาดูข้อ 4 กันนะครับข้อ 4 นะฮะโจทย์เขาก็จะบอกว่า n เนี่ยนะฮะเป็นจำนวนนับจำนวนนับคืออะไรจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวก 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆที่มากที่สุดจำนวนนับที่มากที่สุดไม่ใช่ไม่มีขอบเขตนะมากสุดซึ่งหาร166กับหาร 1,101 แล้วได้เศษเหลือ 1เอาละสิ ที่ผ่านมาเราเจอหารลงตัวตอนนี้หารแล้วเหลือเศษ1เป็นยังไง โอเคนะอ่ะน้องๆจำสมการนี้ได้ไหมที่ครูบอกว่าสมการเกี่ยวกับการหาร นะครับเราจะมีตัวตั้งเท่ากับ ตัวหารนะครับคูณผลลัพธ์ นะครับแล้วก็บวกด้วย เศษ นะ เพราะฉะนั้นในเคสที่1นะครับ n หาร166เหลือเศษ1แสดงว่า166เนี่ยเป็นตัวตั้ง เอา n มาหารนะครับสมมุติว่าหารเราได้ m ครั้ง บวกเศษโจทย์บอกว่าเศษเหลือ1นะ ดังนั้นถ้าครูย้าย1ไปลบมันก็จะเหลือ165เท่ากับ nm ถูกไหม เก็บไว้สมการที่1นะครับ ต่อมาเขาบอกว่า n เนี่ยหาร 1,101 ก็แสดงว่า 1,101 นะครับ101เนี่ย <coughs> เป็นตัวตั้ง เอา n มาหารอีกผลลัพธ์อาจจะไม่เท่าเดิม แต่เศษเหมือนกัน แต่นะ แล้วครูก็ย้ายเศษไปลบกับฝั่งนี้ก็จะเหลือ 1,100 ถ้วนๆเท่ากับ n คูณ l นะฮะ ถ้าน้องๆสังเกตสมการ2อันนี้จะเห็นว่า n เนี่ยมันหาร165ลงตัวแล้ว เห็นไหมไม่มีเศษแล้ว และ n เนี่ยก็หาร 1,100 ลงตัว และ n เนี่ยก็เป็นจำนวนที่มากที่สุดซึ่งเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น ครูจะพูดแบบสรุปก็คือ n นะฮะเป็นหอรอมอ ของ 165 และ 1,100 นั่นเองครับ เข้าใจไหม เพราะมันหารลงทั้งคู่แล้ว n ก็เป็นเลขที่เยอะที่สุดที่จะหารได้ถูกไหมฮะให้เลือกมา น้องก็ไปโฟกัสที่2ตัวนี้แทนหาหรมหายังไงครับ ก็ตั้งหารใช่ไหม ก็เอา165กับ 1,100 น้องก็มาตั้งหารง่ายๆหาหรม นะครับเริ่มจากเลข5แล้วกันเนาะมันลงท้ายด้วย5หาเลยนะลุย5 35เหลือเศษ1 5 35ครับ5 2 10เหลือเศษ1 5 2 10ครับ ต่อเลยนะ ก็เอาเลขโอ้โหชัดเจนมากเอา11มาหารนะ11 3 11 2เห็นไหมครับ มีเลขอะไรหารอีกไหม หมดแล้วนะครับหมดแล้วน้องๆก็ขีดเส้น ฉะนั้นตัวหรมคืออะไรนะครับ n เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดหารอันนี้ n เป็นหรมหอนี้ หรมก็คือเอาเฉพาะตัวหาร นะครับเพราะฉะนั้น ตัว n นะครับก็คือ5คูณ11หรือตอบ55นั่นเอง จบเลย ง่ายไหม นะฮะ สรุปว่าคอนเซปต์มันก็คือถ้าโจทย์บอกว่าหารเหลือเศษน้องๆก็ไปทำให้เป็นหารลงตัวหารลงตัวแล้วน้องก็มองว่าใครเป็นคอรนอของใครใครเป็นหรมของใคร หามันออกมาแล้วก็มาตอบ สรุปข้อนี้ตอบ55นะครับ โอเคนะเป็นข้อสอบระบายคำตอบไม่มีช้อยส์ ไม่ยากเนาะอย่างเงี้ยฝึกไปเยอะๆนะครับเผื่อเจอแล้วจะได้ทำได้แบบเคยไหมดีใจไหมว่าเวลาเข้าห้องสอบแล้วแบบเฮ้ยข้อนี้เราเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกแต่ว่าด้วยแนวคิดเนี่ยเราเลยทำมันได้เรามีแนวคิดที่ดีนะครับ โอเคนะครับ ข้อ4ผ่านนะ